สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหา determinant ไปแล้วนะคะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหา determinant โดยใช้ทฤษฎีบทตามไปดูกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์ของคลิปวิดีโอนี้นะคะ คือหา determinant ของเมทริกซ์โดยใช้ทฤษฎีบท ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนการหา determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด2คูณ2และ determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด3คูณ3ในการหา determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด2คูณ2เราสามารถหาได้จากการนำ1คูณ1ลบด้วย0คูณ0ซึ่งหาผลลัพธ์ได้เป็น 1 ส่วนการหา determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด3คูณ3เราสามารถหาได้โดยการเขียนสมาชิกในหลักที่ 1 และหลักที่ 2 ต่อท้ายหลักที่ 3 ของเมทริกซ์จากนั้นหาผลคูณของจำนวนตามเส้นทึบในแนวทแยง แต่ละเส้นนำมาบวกกัน ลบด้วยผลคูณของจำนวนตามเส้นประในแนวทแยง หาผลลัพธ์ได้เท่ากับ 1 นั่นเอง นักเรียนจะเห็นว่า determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด2คูณ2จะเท่ากับ determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด3คูณ3ซึ่งเท่ากับ 1 นั่นเอง จากนั้นเราไปดูทฤษฎีบท 4 กันนะคะ ให้เมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์จัตุรัสที่มีขนาดเท่ากัน และเมทริกซ์ I เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ จะได้ว่าข้อที่ 1 determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์เท่ากับ 1 เช่น determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด2คูณ2เท่ากับ 1 determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด3คูณ3เป็น 1 และ determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด1คูณ1เป็น 1 ทีนี้นักเรียนลองคิดดูนะคะ ถ้ากำหนดให้เมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์นี้ และเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ที่ได้จากการสลับแถว 2 แถวของเมทริกซ์ A จงหา determinant ของเมทริกซ์ A และ determinant ของเมทริกซ์ B ครูต้าจะให้เวลานักเรียนคิดก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันนะ จากเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์นี้จะได้ determinant ของเมทริกซ์ A เท่ากับ 1 คูณด้วย 4 เท่ากับ 4 ลบกับ 3 คูณด้วย 2 เท่ากับ 6 ซึ่งหาผลลบได้เป็นลบ 2 และจากเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ที่ได้จากการสลับแถว 2 แถวของเมทริกซ์ A ซึ่งจากเมทริกซ์ A คือเมทริกซ์นี้นะคะ เราจะสลับแถวที่ 1 กับแถวที่ 2 ได้เป็นเมทริกซ์ B ซึ่งเป็นเมทริกซ์นี้ ดังนั้นเราจะได้ว่า determinant ของเมทริกซ์ B หาได้จากการนำ3คูณ2เป็น 6 ลบด้วย1คูณ4เป็น 4 จากนั้นเราหาผลลบได้เป็น 2 ดังนั้นเราจะได้ determinant ของเมทริกซ์ A เท่ากับลบ2และ determinant ของเมทริกซ์ B เท่ากับ 2 เมื่อเราพิจารณาเมทริกซ์จัตุรัส A ที่มีขนาดใดๆ และกำหนดเมทริกซ์ B คือเมทริกซ์ A ที่เกิดจากการสลับแถว 2 แถว เราจะได้ว่า determinant ของเมทริกซ์ A จะเท่ากับลบ determinant ของเมทริกซ์ B เรามาดูที่ทฤษฎีบท 4 ข้อที่ 2 กันนะคะ ถ้าเมทริกซ์ B ได้จากการสลับแถว 2 แถวของเมทริกซ์ A แล้ว determinant ของเมทริกซ์ B เท่ากับลบ determinant ของเมทริกซ์ A อย่างเช่นเมทริกซ์นี้นะคะ เมื่อเราสลับแถว 2 แถวนั่นคือแถวที่ 1 กับแถวที่ 2 เราจะได้ว่า determinant ของเมทริกซ์ฝั่งซ้ายมือจะเท่ากับลบ determinant ของเมทริกซ์ฝั่งขวามือนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ถ้าเมทริกซ์ B ได้จากการคูณสมาชิกทุกตัวในแถวใดแถวหนึ่งของเมทริกซ์ A ด้วยค่าคงตัว C แล้ว determinant ของเมทริกซ์ B เท่ากับ C คูณด้วย determinant ของเมทริกซ์ A อย่างเช่นเมทริกซ์นี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในแถวที่ 3 สมาชิกแต่ละตัวคือ7คูณ8ลบ3คูณ8และ9คูณ8ในการหา determinant ของเมทริกซ์นี้นะคะ จะได้เท่ากับ 8 คูณด้วย determinant ของเมทริกซ์นี้ ซึ่งแถวสุดท้ายมีสมาชิกเป็น7ลบ3และ 9 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ เมทริกซ์นี้นะคะในแถวที่ 2 4 เกิดจากการนำ2คูณ2ลบ2เกิดจากการนำลบ1คูณ2และ 6 เกิดจากการนำ3คูณ2 determinant ของทั้ง 2 เมทริกซ์นี้นะคะ จะเท่ากับ 2 คูณด้วย determinant ของเมทริกซ์นี้ ซึ่งสมาชิกในแถวที่ 2 คือ2ลบ1 3 ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าทั้ง 3 เมทริกซ์นี้นะคะ สมาชิกในแถวที่ 1 และสมาชิกในแถวที่ 3 เหมือนกันนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ถ้าเมทริกซ์ B ได้จากการคูณสมาชิกแต่ละตัวในแถวใดแถวหนึ่งของเมทริกซ์ A ด้วยค่าคงตัว C แล้วนำไปบวกกับสมาชิกแต่ละตัวที่อยู่ในหลักเดียวกันในอีกแถวหนึ่งแล้ว determinant ของเมทริกซ์ B เท่ากับ determinant ของเมทริกซ์ A อย่างเช่นเมทริกซ์นี้นะคะ เมื่อเรานำลบ1คูณที่สมาชิกแต่ละตัวของแถวที่ 1 ของเมทริกซ์แล้วนำมาบวกกับสมาชิกแต่ละตัวของเมทริกซ์นี้ในแถวที่ 2 เราจะได้ว่า determinant ของทั้ง 2 เมทริกซ์นี้เท่ากันค่ะ ข้อที่ 5 ถ้าเมทริกซ์ A มี 2 แถวเหมือนกันแล้ว determinant ของเมทริกซ์ A เท่ากับ 0 อย่างเช่นเมทริกซ์นี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสมาชิกในแถวที่ 2 กับสมาชิกในแถวที่ 3 เท่ากัน ดังนั้นเราจะได้ว่า determinant ของเมทริกซ์นี้เป็น 0 ตัวอย่างนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่าสมาชิกของเมทริกซ์นี้ในแถวที่ 1 และสมาชิกของเมทริกซ์นี้ในแถวที่ 3 เท่ากัน ดังนั้นเราจะได้ว่า determinant ของเมทริกซ์นี้เป็น 0 นั่นเองค่ะ ในคำถามชวนคิดนะคะให้เมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์นี้ และเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์นี้ จงหาข้อที่ 1 determinant ของเมทริกซ์ A และ determinant ของเมทริกซ์สลับเปลี่ยนของเมทริกซ์ A ข้อที่ 2 determinant ของเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B และ determinant ของเมทริกซ์ A คูณด้วย determinant ของเมทริกซ์ B ครูต้าจะให้เวลานักเรียนคิดก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันนะ จากเมทริกซ์ A คือเมทริกซ์นี้นะคะ เราจะได้เมทริกซ์สลับเปลี่ยนของเมทริกซ์ A คือเมทริกซ์นี้นั่นเอง และเมื่อเราหา determinant ของเมทริกซ์ A จะได้เป็นลบ2และ determinant ของเมทริกซ์สลับเปลี่ยนของเมทริกซ์ A จะได้เป็น 4 ลบด้วย 6 หาผลลัพธ์ออกมาเป็นลบ2ข้อที่ 2 นะคะ จากเมทริกซ์ B คือเมทริกซ์นี้ จะได้ determinant ของเมทริกซ์ B คือ 3 ลบด้วย 3 ซึ่งหาผลลัพธ์เป็น 0 พิจารณาเมทริกซ์ A คูณด้วยเมทริกซ์ B นะคะ เราสามารถหาผลคูณได้เป็นเมทริกซ์นี้ ซึ่งมีสมาชิกเป็น 3 9 7 และ 21 จะได้ determinant ของเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B คือการนำ3คูณ21 เป็น 63 ลบกับ7คูณ9เป็น 63 หาผลลัพธ์ออกมาเป็น 0 ดังนั้น determinant ของเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เท่ากับ 0 และ determinant ของเมทริกซ์ A คูณด้วย determinant ของเมทริกซ์ B เท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า determinant ของเมทริกซ์ A เท่ากับลบ2และ determinant ของเมทริกซ์สลับเปลี่ยนของเมทริกซ์ A เท่ากับลบ2ซึ่งมีค่าเท่ากันสำหรับเมทริกซ์ B นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสมาชิกทั้ง 2 แถวของเมทริกซ์ B เท่ากัน ดังนั้นเราจะได้ determinant ของเมทริกซ์ B เป็น 0 และ determinant ของเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B จะเท่ากับผลคูณของ determinant ของเมทริกซ์ A กับ determinant ของเมทริกซ์ B มาดูที่ทฤษฎีบท 4 ข้อ 6 ต่อนะคะ determinant ของเมทริกซ์สลับเปลี่ยนของเมทริกซ์ A เท่ากับ determinant ของเมทริกซ์ A อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะกำหนดเมทริกซ์นี้มาให้นะคะ และเมทริกซ์ฝั่งขวามือนี้ คือเมทริกซ์สลับเปลี่ยนของเมทริกซ์ฝั่งซ้ายมือนั่นเองค่ะ เมื่อเราหา determinant ของทั้ง2เมทริกซ์นี้ จะได้ว่า determinant ของทั้ง2เมทริกซ์นี้เท่ากันค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ determinant ของเมทริกซ์ A คูณด้วยเมทริกซ์ B จะเท่ากับผลคูณระหว่าง determinant ของเมทริกซ์ A กับ determinant ของเมทริกซ์ B เรามาดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น determinant ของผลคูณของ2เมทริกซ์นี้ จะเท่ากับผลคูณของ determinant 2เมทริกซ์นี้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ determinant ของผลคูณของเมทริกซ์ A จำนวน n ตัว จะเท่ากับผลคูณของ determinant ของเมทริกซ์ A จำนวน n ตัว อย่างเช่น determinant ของผลคูณของเมทริกซ์นี้จำนวน 8 ตัว จะเท่ากับผลคูณของ determinant ของเมทริกซ์นี้จำนวน 8 ตัวค่ะ และนี่คือทฤษฎีบท 4 ทั้งหมด 8 ข้อที่เราได้เรียนรู้กันมานะคะ ข้อที่ 1 determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์เท่ากับ 1 ข้อที่ 2 ถ้าเมทริกซ์ B ได้จากการสลับแถว 2 แถวของเมทริกซ์ A แล้ว determinant ของเมทริกซ์ B เท่ากับลบ determinant ของเมทริกซ์ A ข้อที่ 3 ถ้าเมทริกซ์ B ได้จากการคูณสมาชิกทุกตัวในแถวใดแถวหนึ่งของเมทริกซ์ A ด้วยค่าคงตัว C แล้ว determinant ของเมทริกซ์ B เท่ากับ C คูณด้วย determinant ของเมทริกซ์ A ข้อที่ 4 ถ้าเมทริกซ์ B ได้จากการคูณสมาชิกแต่ละตัวในแถวใดแถวหนึ่งของเมทริกซ์ A ด้วยค่าคงตัว C แล้วนำไปบวกกับสมาชิกแต่ละตัวที่อยู่ในหลักเดียวกันในอีกแถวหนึ่งแล้ว determinant ของเมทริกซ์ B เท่ากับ determinant ของเมทริกซ์ A ข้อที่ 5 ถ้าเมทริกซ์ A มีแถว 2 แถวที่เหมือนกันแล้ว determinant ของเมทริกซ์ A เท่ากับ 0 ข้อที่ 6 determinant ของเมทริกซ์สลับเปลี่ยนของเมทริกซ์ A เท่ากับ determinant ของเมทริกซ์ A ข้อที่ 7 determinant ของเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เท่ากับผลคูณของ determinant ของเมทริกซ์ A กับ determinant ของเมทริกซ์ B และข้อที่ 8 determinant ของผลคูณของเมทริกซ์ A จำนวน n ตัว เท่ากับผลคูณของ determinant ของเมทริกซ์ A จำนวน n ตัว จากข้อที่ 6 นี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเราสามารถหา determinant กระจายตามหลักได้ ดังนั้นในข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 5 นี้นะคะ ก็เป็นจริงได้เมื่อเราเปลี่ยนคำว่าแถวเป็นหลักนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จงหา determinant ของเมทริกซ์นี้ ครูต้าจะให้เวลานักเรียนคิดก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันนะ ในการหา determinant ของเมทริกซ์นี้นะคะ เราจะใช้ทฤษฎีบท 4 ข้อที่ 4 นั่นเองค่ะ จากเมทริกซ์นี้นะคะ เรานำลบ1คูณที่สมาชิกในแถวที่ 1 ในแต่ละตัวของเมทริกซ์นี้ จากนั้นบวกกับสมาชิกในแถวที่ 2 เราจะได้สมาชิกในแถวที่ 2 เป็น 1 1 และ 1 โดยทฤษฎีบท 4 ข้อที่ 4 เราจะได้ว่า determinant ของทั้ง 2 เมทริกซ์นี้เท่ากันนั่นเองค่ะ ในทำนองเดียวกันนะคะ เรานำลบ1คูณที่สมาชิกในแถวที่ 1 ของเมทริกซ์นี้ บวกกับสมาชิกในแถวที่ 3 แต่ละตัวนะคะ เราจะได้สมาชิกในแถวที่ 3 เป็น 2 2 และ 2 โดยทฤษฎีบท 4 ข้อที่ 4 เราก็จะได้ว่าทั้ง 2 เมทริกซ์นี้เมื่อเรานำมาหา determinant ก็จะเท่ากัน และเราจะได้ว่า determinant ของเมทริกซ์นี้นะคะจะเท่ากับ 2 คูณด้วย determinant ของเมทริกซ์นี้ซึ่งสมาชิกในแถวที่ 3 เป็น 1 ทั้งหมดเลย โดยใช้ทฤษฎีบท 4 ข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าสมาชิกในแถวที่ 2 และแถวที่ 3 เท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นโดยทฤษฎีบท 4 ข้อที่ 5 จึงได้ว่า determinant ของเมทริกซ์นี้เป็น 0 นั่นคือ 2 คูณด้วย 0 เท่ากับ 0 ดังนั้นเราจะได้ว่า determinant ของเมทริกซ์ที่โจทย์กำหนดให้มานี้เท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะให้เมทริกซ์ A คือเมทริกซ์นี้ จงหา determinant ของผลคูณของเมทริกซ์ A จำนวน 4 ตัว เช่นเคยนะคะครูต้าจะให้เวลานักเรียนคิดก่อนนะ แล้วเรามาดูกันนะ เนื่องจาก determinant ของเมทริกซ์ A คือ 4 ลบด้วย 1 จะได้เท่ากับ 3 จะได้ว่า determinant ของผลคูณของเมทริกซ์ A จำนวน 4 ตัว เท่ากับผลคูณของ determinant ของเมทริกซ์ A จำนวน 4 ตัว ซึ่งเท่ากับ 3 ยกกำลัง 4 หรือเท่ากับ 81 นั่นเอง ได้คำตอบเหมือนกันไหมเอ่ย สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คือการหา determinant ของเมทริกซ์โดยใช้ทฤษฎีบทซึ่งมีทั้งหมด 8 ข้อด้วยกัน โดยที่นักเรียนสามารถไปทบทวนทฤษฎีบทนี้ทั้ง 8 ข้อนะคะ แล้วลองทำแบบฝึกหัดดูนะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะในการหา determinant โดยใช้ทฤษฎีบท ในคลิปวิดีโอถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นตามไปดูเลยนะคะ